คุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็สู่ข่าวปูนิวส์ครับในวันนี้วันพฤหสัสบดีที่12ธันวาคมพุทธศักราช2567กับผมรณกรยิมกำชัยและทีมข่าวปูนิวส์นะครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมขาา่าวสารงานบุญในวันนี้ครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่เพจพว o เป็นเพจปูนิวส์ครับยูทูบช anel พิมคาว่าข่าวปูนิวส์ zoom 7 2 com ติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ www dmc tv นอกจากนี้นะครับออกอากาศผ่านทางสถานี GBN นะครับก่อนที่เราจะไปติดตามรับชมรับฟังข่าวสารงานบุญนะครับเช่นเคยจะได้น้อมนำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชยโยคุณครูไม่ใหญ่ที่จะเกื้อกูลต่อการสร้างบารมีครับโอวาทหลวงพ่อธรรมชยโยคุณครูไม่ใหญ่นะครับในบทที่ว่าการที่เราทำบุญอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นใส่บาตรนั่งสมาธิ เราอย่าดูหมิ่นว่าเป็นบุญเล็กบุญน้อยให้เราตั้งเป้าไปเลยในสิ่งที่เราปรารถนาเช่นไปสู่ที่สุดแห่งธรรมอธิษฐานให้ครบถ้วนครอบคลุมทั้งหมดคำว่าค้ากำไรเกินควรต้องไปใช้กับนักธุรกิจมาใช้กับนักสร้างบารมีไม่ได้เราไม่ได้ทำมาค้าขายแต่เราทำมาสร้างบารมีโอวาสหลงพ่อธรรมชโยครูม,มิหญ่ครับ ดังนั้นหมั่นตั้งใจสั่งสมบุญสร้างบารมีนะครับโดยเฉพาะการติดตามระลึกนึกถึงบุญกุศลน,นะครับข่าวแรกครับคุณผู้ชมครับมาร่วมกันอนุโมทนาบุญกับพุทธศาสนิกชนครับที่ได้พร้อมใจกันในการร่วมพิธีถวายอุปกรณ์รณรรเครื่องกันหนาวแด่พระภิสุสัมเณรณวพระธรรมกายจังหวัดปทุมธาน,นีครับ <D> เมื่อวันที่8ธันวาคมที่ผ่านมาได้จัดก,กิจกรรมงานบุญพิธีถวายอุปกรณ์เครื่องกันหนาวแด่พระพิสุสามเนรณหนะ้องแก้วสรารพัดนึกสอง สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีโด้ไปในงานได้รับความเมตตาจากพระครูวิบูลนิพิธรรมผู้ช่วยเจ้าว่าวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์นำผู้มีบุญทุกท่านนะครับในการกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสาตามเสียงน้ำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโยจากนั้นนะครับผู้มีบุญทุกท่านได้พร้อมใจกันในการกล่าวคำถวายปานะเป็นสังฆทาน ขอกราบนุโมทนาบุญกับกัลยานามิตรเีรชัยและกัลยาณมิตรสุวรรณสวดีแสงเกื้อกูลชัยจากนั้นนะครับกัลยานามิตรไพศาลทวีชัยถาวรและกัลยาณมิตรสาวนีหิรัญยสิรินำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำถวายปัจจัย4ี่เป็นสังฆทานครับทางด้านกัลยาณมิตรนัทชา,าและกัลยาณมิตรกิติศักดิ์เลียวธนารัตนำกล่าวคำถวายอุปกรณ์เครื่องกันหนาว ส่วนกรัรยาณมิธนวัฒน์ยิ่งมหิสา,านนท์นำกล่าวคำอธิษฐานจิตถวายอุปกรณ์คณเครื่องกันหนาวโดยในภาพนะครับผู้มีบุญทุกท่านก็ได้พร้อมใจการปฏิบัติธรรมแล้วก็ร่วมกันกล่าวคำถวายต่างๆตามคณะท่านประธานบุญพิธีที่นำทุกท่านกล่าวคำถวายด้วยความเปลื้มงปีติใจจากนั้นนะครับผู้มีบุญทุกท่านก็ได้พร้อมใจการรับฟังโอวาทถึงความสำคัญของการถวายอุปกรณ์เครืค่องกันหนาวจากท่านประธานสงฆ์ คือพระครูวิบูลนิติธรรมผู้ช่วยเจา้าวรวัประธรรมกายโดยท่านเล้กล่าวโดยใจความตอนหนึ่งนะครับว่าวด้วยเห็นว่าฤดูหนาวถึงอากาศจะเย็นทําให้พระภิสุ์สัมเนรปฏิบัติศาสน,านกิจได้ลาบากการได้ถวายอุปกรณ์เครื่องกันหนาวสาหรับพระภิสุ์สัมเนรนั้น,ะน,น,นจะช่วยให้ท่านปฏิบัติศาสน,านกิจได้สะดวกขึ้นจากนั้นผู้มีบุญนะครับได้พร้อมใจกันรับพรพระในภาษาบาลีแล้วก็กรวดน้ําอุทิศบุญกุศลแด่ผู้ที่ลงลาบไปแล้ว จากนั้นสาธุชนทุกท่านนะครเรียบร้อมใจการถวายอุกปกรณ์เครื่องกันหนาวที่ด้านหน้าอาสงเป็นสังฆทานการถวายอุปกรณ์เครื่องกันหนาวนี้เองครับก็จะเปะเ็นการให้ความอบอุ่นความสะดวกสบายแก่ร่างกายทําให้พระพิสุสัมเณรน,นะครับที่บําเพ็ญสมณธรรมสามารถทํากายให้สบายทําใจให้สบายให้กายและใจอารมณเป็นหนึ่งกันได้แล้วก็นําใจกลับมาตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ได้อย่างง่ายดาย อีกทั้งเป็นการบรรเทาความเหน็ดหนาวนะครับให้แก่พระภิสุสามเนรช่วยรักษาสุขภาพของท่านเป็นการรักษาสรีระยนซึ่งเป็นอายุของพระพุทธศาสนานะครับอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญนะครับเดี๋ยวในช่วงนี้เรามาฟังบทสัมภาษณ์ของยอดนักสมร้างบารมีที่ได้มีโอกาสมาร่วมกันประกอบันธีกริยะครับวันนี้ก็มีความตั้งใจที่จะมาร่วมบุญในพิธีถวายเครื่องกันหนาว ก็มีความตั้งใจที่จะมาเอาบุญใหญ่นี้เพราะว่าเป็นบุญที่ปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะได้ดูแลพระภพิสูุส์ส์นะครับจากทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศโดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวแล้วก็บุญนี้นะครับก็เป็นบุญที่เชื่อว่าจะทําให้ตัวเราแล้วก็ครอบครัวนะครับมีความอบอุ่นนะครับแล้วก็จะ ไปที่ไหนหรือว่าไปทําอะไรนะครับก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนามีความปลื้มในทุกๆบุญที่ได้สั่งสมนะครับเรียกว่ามีความสุขมากครับแล้วก็จะแบ่งปันความสุขนี้ให้กับคนรอบตัวคนรอบข้างให้มีความสุขเช่นเดียวกับตัวของผมครับปราปลื้มทุกๆครั้งในการที่ได้เข้ามาทําบุญที่นี่ค่ะรู้สึกยินดีแล้วก็เต็มใจที่จะที่ได้เข้ามาทําบุญค่ะ เพราะว่าเราเห็นพระพิสุทธิ์สมณรน,นะคะท่านก็ปฏิบัติธรรมได้ดีแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีในการเห็นท่านปฏิบัติธรรมแต่ละครั้งก็จะป่าปลื้มแล้วก็ยินดีที่จะทําบุญทุกๆบุญอากาศเริ่มหนาวในฤดูหนาวนะคะเครื่องนุ่งห่มที่ดีท่านก็จะได้ได้รับความอบอุ่นนะคะแล้วทําให้ท่านได้ปฏิบัติธรรมได้ดีในการที่ท่านร่างกายอบอุ่นจะทําให้ท่านแข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพดีค่ะ มีความสุขค่ะเห็นทุกคนมีความสุขมากเลยค่ะใครๆเข้ามาก็จะปราปื้มแล้วก็มีความสุขในการที่จะทําบุญนี้กันทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชมครับเหลืออีกไม่กี่วันนะครับที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจะมีการจัดพิธีมอบต้นสมบัติจักรพรรดิปีที่12ให้แก่ศูนย์ส่งเสริมเศรีธรรมทั่วโลกครับโดยในวันนี้บุญนิวส์มีบทสัมภาษณ์ของพระสมุทรสรพงศ์สุท,สท,ทัสโทส่งเสริมเิรธรรมจังหวัดจันทบุรี และพระบดิกาวุฒิวุฒิอภิวุฒโธนะครับส่งเสริมศสรธรรมจังหวัดระยองที่ท่านได้กล่าวถึงการทํางานไปแพร่วิชาธรรมกายในพื้นที่รวมไปถึงการร่วมกันฟื้นฟูเสรธรรมโลกนั่นเองครับโดยต้นสมบัติที่หลวงพ่อมอบให้ถือได้ว่ามีความสําคัญเป็นอย่างมากจะเป็นการขับเคลื่อนง,งานพระพุทธศาสนาให้เดินหน้าต่อไปได้นั่นเองส่วนว่าบทสัมภาษณ์นั้นจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมรับฟังได้ในช่วงนี้ครับการได้รับ ทุนต้นสมบัติในครั้งนี้ได้เป็นเหมือนกับการขับเคลื่อนต่อ,อยุพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่มเรืองและวิชาธรรมกายสามารถที่จะ,จะเจริญเผยแผ่ไปได้ทั่วโลกพอพระคุณพระเดชุณหลงพ่อที่ให้ทุนต้นสมบัติซึ่งถือว่าเป็นแก้วกระหักึกเป็นกำลับบงจิตเป็นกำลับบงใจให้กับลูกโลกสู์ปฏิบททัติธรรม ละยองเป็นอย่างยิ่งหลวงพี่พระสมุสรสรพงศ์สุทธาสัตโธประธานส่งเสริมสิลธรรมจังหวัดจันทบุรีและประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรีศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรีเริ่มก่อสร้างเมื่อปีพศ2559มีความตั้งใจ ที่อยากจะมาทําหน้าที่ในการเผยแผร่วิชาธรรมกายให้ทั่วจังหวัดจันทบรุรีเป็นศูนย์ที่ได้ดําเนินการตามแนวทางของหลวงพ่อที่จะขยายวิชาธรรมกายทั่วโลกด้วยการชวนชาวท้องถิ่นคือจันทบุรีได้มาร่วมกันปฏิบัติธรรมแล้วก็เผยแผร่ทุกๆโครงงานงานบุญของที่วัดพระธรรมกายทั้งงานบวชสมณรงานบวชพระ และงานอื่นๆเราได้ทำมาเป็นอย่างดีการดำเนินง,งานทั้งหมดมีความจำเป็นที่ต้องใช้อาศัยทีมและทุนเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากปัจจัยทุติยบัติถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากส,ส,สู่สงสารเสีธรและคทั่วโลกเนี่ยได้นำปัจจัยเหล่านี้มาขับเคลื่อนง,งานพระพุทธศาสนาขอให้ทุกท่านได้มีความมั่นใจ แล้วรู้สึกว่าปัจจัยที่ทุกท่านได้ร่วมกันทำบุญในครั้งนี้จะได้เป็นสิ่งที่ต่อ,อยุคพทุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองและวิชาธรรมกายสามารถที่จะเจริญเผยแผ่ไปได้ทั่วโลกขออนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพทุกๆท่านที่ได้ร่วมบุญต้นสมบัติในครั้งนี้ หลวงพี่ชื่อพระไบดีกาวุฒิอภิวุฒโทศูนย์ส่งเสริมศิลธรรมจังหวัดประยองกิจกรรมของที่ศูนย์ก็จะเป็นโครงการที่ทางวัดใหญ่ให้มาเป็นหลักเช่นไปปีที่ถึงนี้ก็คือโครงการบวช3,000รูปบูชาธรรมมหาปูธนียาจารย์ก็มีการพูดคุยกับญาติโยมพูน้นำบนในพื้นที่ว่าถ้าเราจะสร้างบาร,รมีติดตามแล้วก็ตามติด ไปกับพระเดชรคุณหลงพ่อเราก็ต้องทําโครงกรรมบุญของคุณหลวงพ่อเพื่อสืบทอดต่ออายุพระพุทธศาสนาแล้วก็ทํากันเรื่อยมาตลอดมาจบโครงการบวชสามพันรูปบูชาธรรมหลวงปู่แล้วก็จะมีโครงการบวชสมัมเนรภ้ากระดูร้อนส่วนตัวของหลวงพี่เองก็กับญาติโยงก็ทําอย่างเต็มที่เลยนะไปติดต่อตามโรงเรียนนะไปติดต่อผู้มีการแล้วก็ขอเชิญชวน นักเรียนในโรงเรียนน,นั้นๆมาร่วมบวชโครงการบวชสมณเณรผ้ากระดูร้อนจบโครงการแล้วมีสมณเณรบวชอยู่ต่อก็จะส่งที่ค่ายจองแชมป์ไปเรียนไปศึกษาพระธรรมคําสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ต่อไปขอากราบพระคุณหลวงพ่อที่ได้เมตตามอบทุนต้นสมบัติลูกจะขอนำปัจจัยของหลวงพ่อ ไปทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปชักชวนผู้มีบุญมาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกันแล้วเป็นหนทางสวรรค์และจะทำหน้าที่ในการเผยแผ่ธรรมะขององค์พระสัมมาพุทธเจ้าให้ไปสู่ในใจของชาวจังหวัดจันทบุรีให้รักพระพุทธศาสนาแล้วสืบต่อ,อยุปศาสนาร่วมกัน กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ให้ทุนต้นสมบัติซึ่งถือว่าเป็นแก้วสารพัดนึกที่จะเอาไปใช้ทำกองทุนพระบิษุอาพาตกองทุนพัตหารกองทุนสิ่งก่อสร้างทุกสิ่งทุกอย่างทั้งปวนทั้งหมดเป็นกนาลบังจิตเป็นกนาลบังใจให้กับลูกๆศูนย์ปฏิบัติธรรมละยองเป็นอย่างยิ่งสุดท้ายนี้ ลูกขออาราธนาบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นร่มโร่่มใสของลูกๆต่อไปทุกภพทุกชาติตราบวันถึงที่สุดแห่งธรรมเพลิน มาการที่ข่าวต่อไปนะครับชมรมพุทธศาสตรสากลร่วมกับศูนย์อบรมเยวชนสุรินทจัดงานวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศิลธรรมโลกครั้งที่17ประจำปีพุทธศักราช2567นณศูนย์อบรมเยวชนสุรินจังหวัดสุรินครับสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับมีสถานศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนกว่า15แห่งด้วยกัน โดยมีคณะผู้บริหารคณะคุณครูและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม300กว่าคนด้วยกันภาคสายนะครับทุกท่านก็ได้รับฟังการประถมนิเทศแล้วก็แนะนําสถานที่ภาพรวมของกิจกรรมส่วนผู้บริหารสถานศึกษาครับและก็คณาจารย์ได้รับฟังพระธรรมเทศนาแล้วก็ปฏิบัติธรรมร่วมกันจากนั้นน้องๆ้องเด็กดีวีสตาร์นะครับดาวแห่งความดีผู้นําฟื้นฟูเสลธรรมโลกได้ร่วมกันในกิจกรรมสนุกสนานที่เดียวครับมีการจับสลากนะครับของความพิเศษ กิจกรรมสันทนาการครับแล้วก็แบ่งกลุ่มเข้าฐานกิจกรรม VSTAR Activity Learning โดยมีทั้งหมด3ฐานครับได้แก่ฐานกิจกรรมการเรียนรู้สัมมาธิฏฐิฐานกิจกรรมการเรียนรู้กฎแห่งกรรมและฐานกิจกรรมบทฝึกห้องเรียนต้นแบบ VSTAR Moral Class นั่นเองภักบ่ายครับพระบุญเลิศสัสททะโนครับนำนบค,นคณะครูแล,และก็นักเรียนพร้อมใจกันสวดมนบัตตามจักกระเป๋าวัฒนสูตร,รนะครับจเจริญสมาธิภาวนา จากนั้นได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์พระอนุชาอัคาจิตโตครับเป็นประธานสงฆ์โดยมีนางสาวสุมณีครับบุญเจริญพ่วงในการโรงเรียนเสื้อเพลิงวิทยาเป็นผู้แทนฝ่ายคารวะน,นะครับจุดเทียนทูปูชาพระรัตนารายพร้อมกันนี้เด็กดีวิสตาร์ดังความดีนะครับได้พร้อมใจกันกล่าวคําแสดงตนเป็นพุทธมามก,กะเราคําปฏิญาณตนเด็กดีวิสตาร์ครับจากนั้นก็มีการมอบของรางวัลน,นะครับมอบเกียรติบัตร ให้แก่ดาวแห่งความดีผู้นําฟื้นฟูศิลธรรมโลกประจําปีนี้ทั้งมีการมอบทุนการศึกษานะครับช่วงท้ายน้องๆทุกคนก็ได้มีโอกาสรับฟังโอวาจากท่านประธานสงนะครับถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันจากนั้นก็มีการร่วมลุ้นรางวัลจับสลักของรางวัลจากผู้ใหญ่ใจดีบรรยากาศภายในงานนะครับก็เป็นไปด้วยความเบิกบานครับเรียนรู้ศิลธรรมอันงดงามแล้วก็ในโครงการนี้ได้ส่งเสริมปลูกฝังให้นักเรียนได้สร้างนิสัยที่ดีครับ เพื่อให้เกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์อย่างยั่งยืนโดยสถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการนะครับได้ดาเนินการจัดกิจกรรมด้านศิลธรรมร่วมกับชมรมพุทธศรรสาสนกลตลอดทั้งปีการศึกษาแล้วก็ได้นํานักเรียนฝึกฝนอบรมตนเองผ่านกิจวัตรนะครับสิบประการแล้วก็บทฝึก HS sh. ห้องเรียนแห่งความดีซึ่งเป็นความตั้งใจจริงที่จะฟื้นฟูศิลธรรมให้สังคมแล้วก็ประเทศชาติสืบต่อไปครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปนะครับผู้แทนวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายมอบถุงยางชีพให้แก่โรงเรียนในจังหวัดยะลาที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยหรือภายน้ำท่วมที่เกิดขึ้นครับพระอาจารย์ดินดาปุญญกันโตประธานศูนย์ส่งเสริมศิลธรรมจังหวัดยะลาพร,ร้อมด้วยสมเนรและเหล่ากัลยาณมิตรเป็นผู้แทนวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายนำถุงยางชีพที่ได้รับการอนุเคราะห์จากวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย มอบให้แก่โรงเรียนในจังหวัดยะลาทั้งหมด9โรงเรียนครับได้แก่โรงเรียนบ้านท่าสาบโรงเรียนบ้านตลาดลำใหม่โรงเรียนวัดลำพญาโรงเรียนวัดนาธรรมพุทธศยานุสรโรงเรียนบ้านเหนือสูนเด็กเล็กลำพญาโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลลำใหม่โรงเรียนสตรีลาและโรงเรียนรังสีอนุสร์ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยหรือภายน้ำท่วมที่เกิดขึ้น ซึ่งแม้ว่าในปัจจุบันนี้ระดับน้ำจะได้ลดลงแล้วนะครับแต่ก็สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในเรื่องของการจัดเก็บและทำความสะอาดบริเวณบ้านและบริเวณโดยรอบการมอบถุงยังชีพในครั้งนี้นะครับแต่รัฐสถานศึกษาได้จัดสรรถุงยังชีพให้แก่ครอบครัวของนักเรียนผู้ประสบอุทกภัยเพื่อช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนขออนุโมทนาบุญนะครับสำหรับการบำเพ็ญประโยชน์โดยเฉพาะการบำเพ็ญบุญด้านสาธารณสงเคราะห์ด้วยนั่นเองครับ จากข่าวสารงานบุญในประเทศนะครับไปต่อกรนที่กิจกรรมงานบุญของวัดไทยในต่างแดนหรือส่วนส่งเสริมศิลธรรมในต่างประเทศในช่วงวเนวส์ครับวันวส์นะครับไปร่วมอนุโมทนาบุญกันที่แรกนี่นก็คือวัดพระธรรมกายจอร์เจียสหรัฐอเมริกาครับได้จัดก,กิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์และพิธีทาบุญอุทิศสงกุศนแด่มุญาติที่ลงนับไปแล้วครับที่จอร์เจียนะครับได้รับความเมตตาจากพระสังวรธรรมสังวรโรครับท่านประธานสงฆ์ นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนารายแล้วก็ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้สาบริสุทธิ์ผ่องใสจากนั้นนะครับท่านประธานบุญพิธีจุดเทียนทูปบูชาพระรัตนารายตามด้วยทุกท่านนะครับร่วมกันกล่าวคำรัตนาสินห้าและประกอบพิธีอุทิศสุศลแต่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วโดยมีกัลยาณมิตรนิวาสัยและกัลยาณมิตรปุชีสมพรเป็นประธานจุดเทียนทูปหน้าพระพุทธและด้านหน้าตู้พระธรรม จากนั้นคณะท่านาาประธานนำกล่าวคำอุทิศส่วนกุศลนะครับจากนั้นผู้ม,มีบุญได้ร่วมกันทอดผ้าบาังสุกุญจีวรที่ด้านหน้าอาสอง์ณะสงน์พิจารณาภาพบาังสุกุลครับตามด้วยการถวายพระตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรทลเลติเป็นประธานนำกลาาา่าวคถวายจากนั้นผู้มีบุญร่วมกันถวายเครื่งองเตยธรรมแด่คณะสงฆ์จากนั้นเป็นการร่วมกันถวายปัจจัยนะครับบูชาธรรมแด่คณะสงฆ์แล้วก็ร่วมกันถวายอุปรกรณ์เครื่องกันหนาวที่ด้านหน้าอาสงครับ จากนั้นนะครับผู้มีบุญทุกท่านก็ได้พร้อมใจกันนะครับรับฟังสมโภชนียกถาแล้วก็มีการร่วมกันตักบาตรข้าสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ถวายพระตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยแต่ในภาพนะครับก็เป็นภาพกิจกรรมของการทําบุญตักบาตรสืบสารอริยวัฒนประเพณีอันงดงามของชาวพุทธซึ่งชาวไทยชาวพุทธนะครับก็มักจะรู้จักในการให้ทานแม้ว่าตัวจะอยู่ไกลถึงต่างแดนนะครับแต่ใจก็แน่นงแฟนในวัฒนธรรมของทางพระพุทธศาสนา แล้วก็ได้พร้อมใจกันมาในครับในการถวายพตาหารเป็นสังฆทานครับจากนั้นเป็นกิจกรรมสมอลกรุ๊ปที่ชาวท้องถิ่นได้มีโอกาสมาทำเมดิเทชันหรือว่าการทั้งสมาธิร่วมกันโดยกยัลยาณมิตรทิพย์ศรีรินอินทก,กนกนะครับมีการนําแลกเปลี่ยนประสบการณ์ธรรมะแก่ชาวท้องถิ่นด้วยส่วนในคลาสของการสอนภาษาไทยให้กับลูกหลานชาวไทยที่อาศัยอยู่ในต่างแดนนะครับก็มีการเปิดคลาสนะครับสอนภาษาไทยระดับกลาง โดยมีกระยานมิตททะเลทิทำหน้าที่เป็นครูอา,าสาสอนภาษาไทยให้กับชาวท้องถิ่นแล้วก็ตั้งใจนะครับในการประกอบบุญญากริยาในวันนี้อนุโมทนาบุญนะครับนี่คือภาพกิจกรรมงานบุญของวัดพระธรรมกายเจอเจียครับไปต่อกันที่วัดพาวนาซานเดีอโกครับสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายหนังสือธรรมะครับ พระชาาคณะสงฆ์และสาธุชนนะครับได้พร้อมใจกันสดมนบทธรรมาจากกักรปะวัตนสูตรจากนั้นได้พร้อมใจกันกล่าวคำบูชาพระรัตนารายและก็ร่วมกันปฏิบัติธรรมตามเสียงน้ำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโยเมื่อถึงเวลาสว่างนะครับผู้มีบุญทุกท่านได้พร้อมใจกันกล่าวคำรัตนาสินห้าประกอบพิธีถวายหนังสือธรรมะโดยมีกัลยาณมิตรวัดโกโปรและกัลยาณมิตรสมวันดีทองพระจันทร์ครับเป็นประธานนากล่าวถวาย จากนั้นผู้มีบุญร่วมกันครับกล่าวคำถวายพระตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยานมิสมพรปาระเคนเป็นประธานนำกล่าวแล้วก็ร่วมกันถวายจตุปัจัยเทียธรรมนะครับแด่คณะสงฆ์ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์นะครับได้กล่าวสมมทิน,นียกาถาเรื่องอนิสงส์ของการถวายหนังสือธรรมะอีกทั้งได้แจ้งข่าวสารงานบุญนะครับให้กับผู้มีบุญทุกท่านขณะท่านสภาพกรวดน้ำพระพรพระนะครับบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปรับมาร ที่ปุงกุศสไปยัางหมู่ญาที่ล่วงรับไปแล้วหลังจากนั้นนะครับผู้มีบุญก็ได้รับพรพระเป็นภาษาบาลีนะครับตามด้วยการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแต่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐนี่คือภาพกิจกรรมงานบุญนะครับที่เกิดขึ้นณนวัดภาวนาสานเยโกสหรัฐอเมริกาที่ชาวไทยแม้ว่าตัวจีอยู่ไกลแต่ก็ได้ร่วมกันสืบสารวัฒนธรรมอันงดงามรวมกันถวายพระทาหารเพนะครับแต่คณะสงฆ์ด้วยอนุโมทนากับผู้มีบุญทุกท่านนะครับ ไปต่อกันที่วัดพระธรรมกายดีซีสารฐอรมริกานะครับได้จัดก,กิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์แล้วก็พิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ครับที่ดีซีนะครับไปในงานท่านประธานส่งนำสาธุชนผู้มีบุญครับสดบรมาากมกระเปาวัฒนสูตรส่วนสรรเสริญคุณของพระเดชพ,พระกลงปู่พระผู้ปรับมารเป็นทํานองสารพัญยะจากนั้นได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมตาม,ตามเสียงนํำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมสโยตามด้วยนะครับผู้มีบุญทุกท่าน ได้รับฟังธรรมะจากพระอาจารย์เพื่อเสริมสร้างกำลังใจเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตแล้วก็สร้างบารมีจากนั้นได้ร่วมกันกล่าวคำรัตนาสินห้าครับกล่าวคำถวายพระตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรอุเทนมาลีวัตกัลยาณมิตรพระวินชินวงศ์ครับนำกล่าวคำถวายจากนั้นคณะสงฆ์าาภาพได้ร่วมกันถวายเครื่องเทยธรรมแด่คณะสงฆ์คณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลีนะครับ สาธุชนร่วมกันกล่าวคําอธิษฐานจิตแล้วก็อุทิศส่วนกนุศลแด่บุญญาที่ล่วงลับไปแล้วเมื่อใจใสใจสว่างดีแล้วนะครับก็ถึงช่วงเวลาที่ทุกท่านได้พร้อมใจกันตักบาตรข้าสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลับปลื้มปีติใจในบุญกันด้วยโดยถีได้ว่าทุกท่านก็ได้พร้อมใจกันในการประกอบบุญญกิริยานะครับตั้งแต่การทําทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาเป็นต้นคณะท่านเจาภาพรวมกันถวายเครื่องเทยธรรมแล้วก็ปัจจัยต่าง เพื่อการสืบสานงานพระพุทธศาสนาน,นั่นเองหลังจากนั้นนะครับทุกท่านก็ได้ตั้งใจนะครับในภาพก็คือการกรวดน้ําเป็นการสังสมบุญจากปฏิทานาไม่บนที่สําเร็จด้วยการอุทิศบุญเมื่อเนื้อนาบุญพร้อมนะครับผู้มีบุญพร้อมก็ได้พร้อมใจกันในการตักบาตรก็สานอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติใจกถืถได้ว่าเป็น sharing is great นะครับสืบสานวัฒนธรรมการให้ที่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ อนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญนะครับหลังจากเสร็จสิส้นพิธีกรรมท่านประธานสงฆ์ก็ได้แจ้งข่าวสารงานบุญนะครับมาต่อกันที่ยอดสวดธรรมจักกปะปาวัฒนสูตรกันครับเช่นเคยจะได้นําสถิติสิบดับแรกของการสวดมนต์ธรรมจักกะปะวัฒนสูตรมายทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมได้ในช่วงท็อปเทนครับท็อปเทนนะครับจากทั่วประเทศไทยเลยครับอันดับที่1นํามาเลยนั่นก็คือจังหวัดสกลนครครับ อันดับที่2อำนาจเจริญอันดับที่สมหาสารคามครับอันดับที่4จังหวัดน้องคายอันดับที่5จังหวัดชลบุรีอันดับที่6จังหวัดแพร่ครับอันดับที่7จังหวัดเลยอันดับที่8จังหวัดึงกาฬครับอันดับที่9จังหวัดสุรินทร์และอันดับที่10จังหวัดลำพูนนะครับมาต่อกันที่ยอดสวยธรรมจักรกระเป๋าวัฒนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับอันดับที่1คือนครหลวง10อันดับที่2นครหลวงหนึ่ง อันดับที่3นครหลวง5ครับอันดับที่4นครหลวง6อันดับที่5นครหลวง17อันดับที่6นครหลวง9ครับอันดับที่7นครหลวง16 asury. อันดับที่8นครหลวง12อครับอันดับที่9้นครหลวง11และอันดับที่10นครหลวง7ครับามาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับการสวดมนต์ประจำจักระรวัฒนสูตรยังคงดําเนินต่อเน,นื่องไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งในปีนี้เราจะมาร่วมกันสกวสสร้างความใส่งความสุขครับ ในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปสู่เป้าหมายของการสดมนตบทธรรมจักรกระวัฒนสูตรที่ยอด7000ล้านจบครับโดยศูนย์กลางพิธีจะจัดขึ้นในเบื้องหน้าของพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ครับสดแล้วก็ส่งยอนกันได้ที่ f o r b r i g h t w o r l d c o m หรือที่แอปพลิเคชันธรรมจักร fbw นะครับสถานีทบีมมีการถ่ายทอดสดด้วยนะครับ ข่าวต่อไปครับพิธีรับมอบต้นสมบัติจักรพรรดิปีที่12เพื่องานเนผยแพร่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกแด่ศูนย์ส่งเสริมเสรธรรมทั่วโลก231ศูนย์ครับโดยจะเป็นศูนย์ส่งเสริมศสรธรรมในประเทศนะครับ122ศูนย์แล้วก็ศูนย์ส่งเสริมศิรธรรม,มตามประเทศ109ศูนย์ครับศูนย์การพิธีจัดขึ้นณสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีครับในวันอาทิตย์ที่15ธันวาคมที่จะถึงนี้ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับในการร่วมบุญได้ที่โทรศัพท์ตามที่ปรากฏบนหน้าจอหรือที่ผู้ประสานงานบุญที่ทุกท่านสังกัดได้เลยครับขอาต่อไปครับเชิญชวนทุกท่านร่วมจัดพิมพ์หนังสือเนื่องในวาระครบรอบ55ปีวัดพระธรรมกายนะครับก็สามารถร่วมบุญได้ที่ห้องคันติหรือที่ผู้ประสานงานบุญของทุกท่านโดยสําหรับท่านใดที่อยากจะรึกนะครับรายนามก็สามารถร่วมบุญได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง24กุมภาพันธ์นะครับในปีหน้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลยครับข่าวต่อไปครับรวมสังปัญญาบรมีนะครับบาลีเบื้องต้นหนึ่งเรียนวยากรณ์และการแปลด้วยตนเองครับโด่หนังสือเล่มนี้นะครับได้เขียนโดยพระมหาสุพนัทธ,ธรรมสุโภเรินรรเก้าประโยคจากสถาบันพุทธศาสตรศึกษานานาชาติขอไปนะครับสถาบันพุทธศาสตรศึกษาที i ครับซึ่งท่านก็ทํารูปเล่มได้อย่างสวยงามแนละ้วก็ภายในนะครับมีภาพการ์ตูน ที่ทําให้นักเรียนภาษาบาลีสามารถเข้าใจได้อย่างง่ายดายทีเดียวดังนั้นก็สามารถร่วมบุญกันได้นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่1มกราคมสําหรับการชารึกชื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับที่090 551 92 65ครับข่าวต่อไปปลายปีที่จะเกิดขึ้นนะครับเรามีอีกหนึ่งบุญใหญ่นั่ก็คือในวันเสาร์ที่21ธันวาคมที่จะถึงนี้ตักบาตรพระ หนึ่งหมื่นรูปเนื่องในโอกาสหนึ่งร้อยเก้าสามปีครับจังหวัดกาญจนบุรีและทิศสงกุศลน,นะครับให้แดบบ่บรรพชนทั้งหลายก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลยนะครับทั้ง0ูสา่ศูนดศูส่ส่วนรายละเอียดการรับบุลปรากฏบนหน้าจอแล้วนะครับทั้งชื่อบัญชีเลขที่บัญชีแล้วก็ลาย e o f f i c i a l Account นะครับสามารถแอดเพิ่มเพิ่มกันได้สำหรับ ข้อมูลการตักบาทพระ1 0 0 0 0รูปครับและทั้งหมดนี้คือข่าวบ n นิวส์นะครับที่นำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเน้นย้ำช่องทางการติดตามรับชมก่าวสารงานบุญของทางบุน n e w ์ดังต่อไปน,นี้ครับ f c e b o o o f แ n p a g e บุน news new ครับ YouTube c h anel n พิมพ์คำว,ว่าข่าวบ r นิวส์ Zoom072.com และติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ www.dmc.tv นอกจากนี้นะครับมีการออกอากาศผ่านทางสถานี c ีบี้วยครับ สุดท้ายกันด้วยพุทธศาสนาสุภาษิตนะครับความว่าสมัคานังตะโปสุโขคขวามพยายามเพื่อสามัคคีกันทําให้เกิดความสุขรณกรอิ์กําชัยพร้อมทีมข่าวบุญณาสนากริรนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญสวัสดีครับ